นักวิจัยมช.เจ๋งค้นพบวิธีรักษาและยับยั้งโรคกระดูกพรุนข้อเสื่อมได้เป็นครั้งแรกของโลกโดยใช้สารเซซามินในเมล็ดงาดำ รองศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยว่าการค้นพบครั้งนี้ได้ต่อยอดจากการฟื้นฟูเรื่องของเซลล์สมองและรักษาโรคมะเร็งที่ได้สกัดสารเซซามินออกมาจากเมล็ดงาดำซึ่งสารเซซามินนี้สามารถที่จะนำไปรักษาโรคกระดูกพรุนได้เป็นอย่างดีและมีผลการทดลองซึ่งได้ผลอย่างชัดเจนมาแล้ว การค้นพบครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของโลกหลังจากผลทดสอบทางวิทยาศาสตร์พบว่าสารเซซามินที่คิดค้นได้จากงาทั้งหมด3ชนิดคืองาดำงาขาวและงาแดงโดยได้คุณสมบัติที่ไม่แตกต่างกันและเมื่อนำสารเซซามีนมาทำการทดสอบร่วมกับเซลล์สลายกระดูกที่ห้องปฏิบัติการพบว่าสารเซซามินสามารถยับยั้งเซลล์ทำลายกระดูกได้ ปัจจุบันแม้ว่าจะมียารักษาเกี่ยวกับโรคกระดูกพรุนและการผ่าตัดรักษาได้แต่ก็อาจจะมีผลข้างเคียงหรือหากมีการทานแคลเซียมจำนวนมากเพื่อไปรักษาโรคกระดูกพรุนก็จะทำให้เกิดกระดูกงอกขึ้นมาและหากทานแคลเซียมมากเกินไปก็เสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกเปราะอีกด้วย อย่างไรก็ตามประชาชนควรรับประทานงาที่สุกแล้วแต่ต้องระวังการปนเปื้อนของเชื้อราและระวังการเหม็นหืนหากทานอย่างถูกต้องต่อเนื่องก็จะเป็นผลดีต่อร่างกายและไม่มีผลข้างเคียง